ทดสอบ เอ็ม พี พี ที นะครับ อันนี้แบตลิเธียมนะครับ อันนี้โวลต์ของแบตนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ที่ สิบสามจุดสองห้า นะครับ อ่า ตัวนี้เราใช้ระบบ เอ็ม พี พี ที นี่นะครับ สามารถชาร์จ สิบสอง โวลต์ถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ ตัวนี้มันจะกดเวลาไฟมันเกินนะครับ เพราะว่ามันจะ auto นะครับ ชาร์จ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามหก สี่สิบแปด นะครับ เข้าผ่านไดโอดบิดนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็ทดสอบดูนะครับ กับไดนาโมรอบต่ำครับผม ที่เอาไปใช้อะไรปั่นก็ได้นะครับ ขอให้มันหมุนถ้าไฟเขียวอย่างเงี้ยมันจะชาร์จนะครับ อย่างเงี้ยมันก็ชาร์จนะครับ ขอบคุณครับ